เช่นเดียวกับพระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยจาก ห้า ศูนย์อบรมในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ท่านได้ออกเดินธุดงค์เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานณวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงค่ะ สำหรับการเดินธุดงค์ในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ อำเภอคลองขลุง ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พิทักษ์ คุณารักโข ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เดินนำหน้าพระธรรมทายาทและสามเณร โดยมุ่งหน้าไปยังวัดหนองเต่าทอง เพื่อกราบขอโอวาทจากพระครูอุดมวชิรกิจเจ้าคณะอำเภอคลองขลุง และเดินธุดงค์ต่อไปยังวัดหนองไผ่ เพื่อรับฟังโอวาทจากพระครูวชิรชัยวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอปางศิลาทอง จากนั้นได้เดินธุดงค์ต่อไปยังอำเภอขานุวรลักษบุรี และมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอไทรงาม เพื่อจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกับคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ ส่วนในวันสุดท้ายของการเดินธุดงค์ก็ได้เดินไปยังวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง อำเภอเมืองกำแพงเพชรเพื่อประกอบพิธีมอบพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งจะประดิษฐานไว้ณวัดแห่งนี้ โดยมีพระราชวชิระเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร เมตตาเป็นประธานในพิธี ซึ่งการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ได้มีพระธรรมทายาทและสามเณรกว่า เจ็ดสิบ รูป จากศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ ศูนย์อบรมวัดเทพนิมิตมงคล ศูนย์อบรมวัดเพชรโพทอง ศูนย์อบรมตะวันธรรม และศูนย์อบรมวัดพัฒนาราชบำรุง เดินธุดงค์เพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวกำแพงเพชร หลังจากที่ฝึกฝนอบรมตนเองมาตลอดพรรษา และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการบวชพระและบรรพชาสามเณรในเขตจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ